สวัสดีครับ แดกผักต้มก่อน ป๊อปอาย ป๊อปอาย รู้จักหรือเปล่า การ์ตูนป๊อปอายกินอะไร ผักขม ผักขม ต้มใส่มาม่าเว้ย หม้อปลาแดก ปลาดุกลอย จำไว้ดีๆ เด้อ ห้าวสู้กันปากดีหลาย แข้วหน้าหายนี่